กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อจำนงเนาะคะเนาะคุณพ่อจำนงนั้นมาเฮ็ดบุญ มาเฮ็ดบุญอยู่บ้านของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชมก็มีแนวทางดีๆเด็ดๆฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วมานอนน้ำเฮียงข้างบอกเลขสามโตหรือสองโตไปรับชมกับคุณพ่อจำนงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อจำนงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผมเป็นโอกาสดีครับมาบ้านพ่อหญิงก็ได้เจอกับคุณพ่อครับเว้าสู่ฟังนะครับ แนวไหนครับฝันแนวไหนก่อนครับ คุณพ่อ
ใส่ฝันหัวดี
ครับงวดนี้ครับฝันเห็นคุณแม่เพิ่นติดจากไปนะครับ
ฝันเพิ่นว่ามานอนเทียมข้างเอา เศร้า
ฝันฝันฝันมือมือคืนนี่บ่
ฝัน ฝันเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ครับมานอนเทียมคางเลย
เออ
เพิ่นจากไปจักปีล่ะครับ
เอาวัง ทั้งปีว่าวัง ปีใหม่เนี่ยเนาะ
โอ้บางปีใหม่นี่บ่ครับ
ค่ะ
เออวังปีใหม่
ค่ะ
อืม บางปีใหม่นี่เด้อครับ เอฟ ซี เอ้าก็ขอแสดงความเสียใจ
มันก็ออกอยู่แล้ว เจ็ดแปดเป็นอย่างนอก
ค่ะ
เพิ่นเสียไปมันออกเจ็ดแปด มันออกเลขอีหยังครับ
สองโจรเดี๋ยวเจ็ดแปดเท่าก้อนเนี่ย
อายุเพิ่นจักปีล่ะครับ
เจ็ดสิบแปด
โอ้ตอนเพิ่นเสียก็ออกเจ็ดแปดอายุเพิ่นเลย
ไอ้ออกก็อยู่คนตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ครับ บาติมาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเว้ามาว่าแนวใดครับกับคุณพ่อจำนง
บอกว่า มันมาเอา มียัง มานอนข้างเอาคนก็บ่ปาก
บ่ปากเลย
บ่ปาก
อืมบ่ปากบ่เว้า
บ่ปาก
ครับ
แต่ว่าคุณแม่มาหายามใดนั้นเลขเข้าแม่นบ่คะ
ฮะ
คุณแม่เพิ่นมาหาคุณพ่อนั่นยามใดเพิ่นมาบอกเลขเลขเข้าแม่นบ่คะ
เอ๊ะที่ตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยนะ
ผมมาช่วงตีสี่ตีห้าครับ
ค่ะ
เออ
สงสัยเพิ่นได้บอกเลขบ่ครับคุณพ่อ
คนบ่ได้บอก
บ่ได้เว้าหยังกันเลย
บ่ได้บอก
อุ้ยอาจสิมาอายุเพิ่นแน่เนาะครับเนาะ
อยากเลยคิดว่าจะเล็กโอ้โห
อายุเท่าไหร่กว่าครับ
เจ็ดสิบแปดคนเสียชีวิต
เจ็ดสิบแปดปี
เออ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ คุณพ่อ
สองแปดสาม
บ้านเลขที่สองแปดสามเนาะ
เออ
เอาเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้ครับ เอฟ ซี เพราะว่า คุณพ่อเพิ่นมาทำบุญเนาะครับเนาะให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมาวัดล่ะครับ เอฟ ซี เนาะก็ได้มาเจอกับคุณพ่อมานั่งเล่นอยู่บ้านพ่อหญิงครับก็ต้องถามแนวทาง คุณพ่อไปฝาก เอฟ ซี เป็นงวดแรกครับ เนาะอยู่ทางบ้านอยู่บ้านหยังก่อครับ คุณพ่อ
สังเมก
บ้านสังเม็กสางหรือสังครับ บ้านสังเม็กบ่ครับสะ
มันตำบลสังเมกนั่นเหรอ
สังเม็ก
บ้านสังเมก
ครับอำเภอ กันทรลักษ์บ่ครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
หมู่สิบแปด
หมู่สิบแปดบ่ครับ นั่นได้ฮอดหมู่อีกตัวนี้ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
หมู่สิบแปด
เลขหนึ่งแปดก็สวยได้ครับ เอฟ ซี แต่ส่วนมากกันตาฝันแบบนี้ อาจจะเป็นอายุคนตายแล้วก็ย่างขึ้นมาถึงบ้านเลยเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้เด้
บ่ที่มานอนเฮียงนี่นอนบนบ้านหรือนอนอยู่กับตาราง
นอนบนแคร่พ่อนอนซุมื้อ
โอ้หมองพ่อนอนชูมือนี่เนาะ
เออ
ครับผมอ้าว เอฟ ซี ทีมงานจดตัวเลขให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจอเนาะแอดมินสิจดไว้ให้ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ คุณพ่อจำนงที่ให้แนวทางครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อจำนงขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อจำนงค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่สองแปดสามหมู่สิบแปดอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะท่านผู้ชม ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อจำนงเนาะค่ะเนาะประจำงวดที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าเพิ่งฝ้าวไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ